ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 8 มีนาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาครับเช้าวันเสาร์ลงสนามทั้งหมด 8 คู่ และ 3 คู่เหมือนเดิมที่หยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องจานเจ NBA ช่องหลักในวันนี้ครับ คู่แรกไก่ทอดเดนเวอร์นักเก็ตดวลกับพระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซันคู่ที่2ซาคราเมนโตคิงดวลกับสเปอร์ครับ และคู่ที่ 30โมงครึ่งครับ เป็น LA Clippers ครับดวลกับ New York Knicks ไม่เป็นการเสียเวลาไปที่คู่เอกกันก่อนครับ เจ้าบ้านไก่ทอดเดนเวอร์นักเก็ตครับ เปิดบ้านบอลอารีนาต้อนรับการเยือนของพระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซัน โดยเจ้าบ้านนำโดยมหาเทพตัวดิดนิโคลาโยคิชครับ จามาลเมอเร่ ไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์ อารอนกอร์ดอน และคริสเตียนบราวน์เป็นชูตติ้งการ์ดเหมือนเดิม ส่วนฟินิกซ์ซันครับนำโดยมัจจุราชร่างเทพเคดีเควินดูแรนต์กับคู่หูอย่างมือสกอร์เดวินบูเกอร์ เสริมด้วยไทอุสโจนรอยส์โอนิลและนิกริชาร์ด 5 เกมหลังสุดของเดนเวอร์ชนะ 3 แพ้ 2 ส่วน 5 เกมหลังสุดของซันครับชนะ 2 แพ้ 3 Offensive Rating ของเดนเวอร์ถือว่าไม่ธรรมดาครับ 121 แต้มต่อเกมครับ มีประสิทธิภาพเกมบุกอยู่ในอันดับ 3 ของลีกครับ ส่วนฟินิกซ์ซันปีนี้เกมบุกไม่ดีครับ อยู่ที่ 113.8 แต้มต่อเกมเท่านั้นครับ แต่เนื่องจากเกมนี้ครับเป็นเกมที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อฟินิกซ์ซันครับ เนื่องจากตอนนี้หลุดพื้นที่เพลย์อินไปแล้วครับรั้งอันดับ 11 ครับ ส่วนเดนเวอร์นักเก็ตเองครับก็น่าจะได้ไปเล่นในรอบเพลย์ออฟอย่างแน่นอนอยู่ที่จะจบอันดับ 3 หรือ 4 วันนี้คิดว่าบาสครับน่าจะเป็นฟินิกซ์ซันครับที่จะบุกมาสู้ได้อย่างสุดมันแล้วก็แพ้ไม่เกิน 8 แต้ม โดยคู่ที่ 2 ไปที่ราชันซาคราเมนโตคิงเปิดบ้านโกลเด้นวันเซ็นเตอร์ครับต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์ครับ โดยเจ้าบ้านราชันซาคราเมนโตคิงนำโดยเทพบูเซกลาวินกับเดอร์มาโดโรซานเสริมด้วยพอยการ์ดอย่างคีออนเอลลิสลงแทนมาลิกมังที่บาดเจ็บครับ มีคีแกนเมเร่และโจนัสวลานซูนัสเป็นเซนเตอร์ ส่วนทีมเยือนครับซานอันโตนิสเปอร์ครับนำโดยเดียรอนฟ็อกซ์คริสพอลครับเดวินเวสเซลเฮริสันบาร์และบิสแบ็กบียัมโบ ตัวเจ็บของสเปอร์มีวิกเตอร์เวนบันยาม่า out of season ไปแล้วครับ แล้วก็ทางด้านชาลส์เบสซี่ครับ ส่วนเจ้าบ้านราชันซาคราเมนโตคิงขาดโดมันตัสซาโบนิสกับมาลิกมังอย่างที่ผมได้บอกไปครับ แต่ชุดผู้เล่นที่เหลืออยู่ของซาคราเมนโตคิงครับก็น่าจะดีพอครับแล้วก็วันนี้เล่นในบ้านด้วยทุกสำนักมองว่าเป็นต่ออยู่ 5 แต้ม และเกมนี้ผมก็เห็นด้วยตามน้ำต่อครับราชันซาคราเมนโตคิงกำลังทำอันดับให้ติดพื้นที่เพลย์ออฟเพลย์อินครับ 5 แต้มข้ามฟากได้ยืนฝั่งเดอมาเดโรซานครับและไปที่คู่สุดท้ายครับ 10 โมงครึ่ง LA Clippers ครับทำศึกกับทางด้านนิวยอร์กนิกส์ครับโดยเจ้าบ้าน LA Clippers ครับนำโดยเจ้าคราวเจมส์ฮาร์เดนกับมหาเทพคาวายเลียนาร์ดเสริมด้วยคริสดันเดริกโจนส์จูเนียร์และอิวซ่าซูบักโดยในวันนี้ครับจะไม่มีเบนซิมมอนกับนอร์แมนพาวครับค่อนข้างกระทบพอสมควรโดยเฉพาะนอร์แมนพาว ส่วนทีมเยือนครับนิวยอร์กนิกส์น่าจะนำโดยมิเกลบิเจสกับคาร์ลแอนโทนีทาวครับส่วนในรายของจาเลนบรันสันมีอาการบาดเจ็บตอนเล่นกับ LA Lakers ต้องเช็ควันต่อวันนะแต่คาดว่าน่าจะไม่ลงสนามเป็นหน้าที่ของไมล์แม็กไบรด์ครับยืน point guard แทนครับโดยโจสฮาร์ตครับก็ยังลงสนามเหมือนเดิมครับรวมถึงโอจีนูโนบี้ช่วยทั้งรุกและรับ โดยทุกสำนักครับมองว่าเจ้าบ้านครับ LA Clippers ครับเป็นต่ออยู่ประมาณ 7-8 แต้มเนื่องจากนิวยอร์กนิกส์จะไม่มีแม่ทัพอย่างจาเลนบรันสันก็น่าจะส่งผลพอสมควรครับในเกมรุกในวันนี้ครับแต่อย่างไรก็ตามครับด้วยชุดผู้เล่นที่เหลืออยู่ภายใต้การนำของคาร์ลแอนโทนีทาวก็ยังมองว่า LA Clippers เองครับก็น่าจะชนะไม่ขาดครับวันนี้ขอกัดฟันเลือกมวยรองอย่างนิวยอร์กนิกส์ ทัศนะจารย์เจ 8 มีนาคม 2025 คัดมา 3 คู่เหมือนเดิมหน้าช่องจารย์เจ NBA ครับคู่แรกเดนเวอร์นักเก็ตไก่ทอดดวลกับพระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซันครับแม้ผลงานซีซั่นนี้ซันจะสู้ไม่ได้แต่ผมมองว่านิซันน่าจะมาสู้แบบเต็มที่แพ้คงไม่เกิน 8 ส่วนราชันซาคราเมนโตคิงครับแม้จะขาดซาโบนิสก็น่าจะดีพอชนะสเปอร์ได้เกิน 5 แต้ม และอีกหนึ่งคู่ครับนิวยอร์กนิกส์ที่ไม่มีจาเลนบรันสันกับตัวผู้เล่นที่เหลืออยู่ก็น่าจะดีพอครับคาร์ลแอนโทนีทาวน่าจะยันไหวครับแพ้คงไม่เกิน 8 แต้มกัดฟันเลือกนิวยอร์กนิกส์ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ